หยุดนะช่วยแม่ชีด้วยช่วยแม่ชีด้วย
เฮ้ยเป็นไร
แม่หลบก่อน เดี๋ยวแม่หลบมาก่อน
<laughs> มาคนเดียวเหรอ เห็นไหม อาตมามีกันกี่คน รักกูน่าดู
หลีกทางไป
หลวงตาสอนหน่อยหลวงตา
กัมมุนาวัตติโล
บอกให้หลีกไป
ตาไปเจรจาก่อน
โอ้ โหเกลียดเลยนะ
บอกให้หลีกทางไป
โยมทำแบบนี้
หลีกไป
ไม่เกิดประโยชน์ ใจเย็นๆใจร่มๆแล้ว
บอกให้หลีก
แล้วก็
หลีกไป บอกให้หลีกทางไป
อยาก
หลีกไป
อยากไปเหมือนกันแหละ แต่อาตมาไปไม่ได้
ทำไมถึงไปไม่ได้
หนูเหยียบตีนตา อืม น้ำหนักขึ้นนะ เหมือนจะแรงขึ้นด้วย อืม
มึงขู่กูเหรอ
ไม่ได้คู่ไม่ได้คู่
ขำอะไรวะมันตลกมากนะเหรอ
ไม่ได้หรอก
แล้วมึงหัวเราะทำไม
อย่าขำสิ
หลวงตาอย่าขำ
มึงหัวเราะทำไม
อาตมาเป็นโรค
โรคอะไร เป็นโรคอะไรฮะเป็นโรคอะไร
เป็นโรค เขา
เป็นโรคอะไร
กับตัวเก่าหนูเล่นอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมลูก
อย่าขำสิมันไม่ชอบคนขำ
อาตมารอวันนั้น รอวันที่มันหาย
มึงพูดถึงใครวะ
คนเดียวกับหลวงตานี่แหละ
อ๋อเขาหมายถึงหลวงพี่พอลล่าครับ พอดีเขาบินไปทำหน้าที่เกาหลีมา
โยม นี่
หลีกทางไปถ้ามึงไม่อยากตาย
โยมเคย
พวกมึงทุกคน
โยม เหยียบใครนานขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหเล็บขาวเลย เลือดไม่เดินเลย
นี่ไม่ใช่เรื่องของพวกมึง พวกมึงจะไปไหนก็ไป ถ้ามึงไม่อยากตาย
เราไม่มาไม่ดิ
เอ้ย
ไป
ไม่ ไม่ดิ
มึงอย่าขู่ซะให้ยากเว้ย มึงรู้ว่ารากเหง้าพวกกูเป็นใคร ดีนะกูหันหลังให้กับชุมเสือได้ว่ะ ไม่งั้นน่ะ มึงพูดกับกูไม่เกินสามคำหรอก
กูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงเป็นใคร แต่กูนี่แหละ คือเสือดาว
เสือดาว
ไอ้เสือดาว มึงคงจะไม่รู้จักคนอย่างกูเสือฝ้ายสินะ
ถ้ามึงเป็นเสือ มึงคงต้องเคยได้ยินชื่อกู
ใจเย็น
เฮ้ย
มึงใจเย็นๆมึงไม่ต้องรีบมันรอฟังมึงอยู่
ใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็นกูรู้มึงเดือดใจเย็นๆบัฟใจเย็น
มึงเสือป้าย
เออ
แล้วมึงใคร
เสือดำ
พ่อแกยังไม่ตายอีกเหรอ
กูไม่ได้เป็นพ่อมึง
นี่เสือดำ
แล้วมึงใคร
โอ้เหรอมาหือหัว
อะไรนะ
หัวมาหือหัว
มึงชื่ออะไร
มาหือหัวมาเหสวน
มึงอมอะไร
พระนึกว่ากระดูกพ่อมึง
กูไม่รู้หรอกแต่กูบอกให้พวกมึงหลีกทางไปถ้าพวกมึงไม่หลีกไอ้แกนี่ตาย
ลองดูวาโทโนอะพุทธวาวา
เฮ้ยเฮ้ยมึงหัวเราะกูหรอวะงั้นมึงอย่าอยู่เลย
เฮ้ยวิวังกังฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเลยเหรอวะมึงแน่นักเหรอถ้าอย่างนั้นอย่างมึงต้องเจอกูนะโมพุทธายะเฮ้ย
วินาศสันตุ
ไม่เป็นไร
ปนเป็นเศษทรายแล้วเว้ยไม่ได้แดกพวกกูหรอก
ไม่โดนเลยเหรอวะ
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ใจเย็นๆมึงใจเย็น
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
พระมึงหายไปไหน
อืมสงสัยกูแดกไปแล้ว <laughs>
พวกมึง
ไม่ดีแค่นี้เหรอวะมึงอะ
ไม่ได้แดกพวกกูหรอก
ไม่มีทางพวกมึงจะเก่งกว่ากูเสือดาวไม่ได้
ตา
พวกกูยิงไม่นะ
ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนอกจากกูคนเดียวไม่น่าสันดูเหี้ยเลย
หลวงตา
กูไม่คนเดียวเลย
หลวงตาถูกยิง
เฮ้ยลูกตาถูกยิง
เพิ่งเห็นนะมึงอะ
เพิ่งเห็นเนี่ยหลวงตาเลือดเต็มเลย
เรียบร้อยเลือดขนาดนี้แล้ว
ไม่เป็นไรหลวงตาเก็บเลือดไว้เก็บเลือดไว้หลวงตาไม่เป็นไรไปรักษาก่อนลูกผู้ชายสิบปีแก้แค้นก็ยังไม่สายไปหลวงตาไปเร็ว
หลวงตาท่องคาถาห้ามเลือด เฮ้ย หยุดหยุด
ไปหลวงตาไปรักษาก่อนแล้ว
หลวงตากินเลือด ไอ้นรสิงห์มาด่าพ่อมึงอะ
เฮ้ย
หวาโถดงอะมามาวะวะ ไปพาหลวงตาไปก่อน ไอ้นรสิงห์มันจะแทงมึงอะ วินาศสันตุ เฮ้ยรถเข็นเฮ้ยเอารถเข็นไปด้วย
รถเข็นรถเข็นลงตา
รถเข็น
ไปเร็วเร็ว นี่รถเข็นรถเข็นรถเข็นอยู่นี่เร็วเร็ว ลุงไปรักษาก่อนเร็วกลับมาแก้แค้น
หลวงตามาด่าพ่อหลวงตา วิวังกังหะ เอา ยังไงเรา มันไม่ไปก็กลับฝั่งยกดิ กลับฝั่งยกไหม แล้วมายืนหน้าฟินอะไรเนี่ย โง่จริง โง่จริงๆ โอ้ย
เดือน
พอได้แล้วโยม พอได้แล้ว วางดาบลง วางมันลงซะ เราหันมาถือศีล ศีลในบริสุทธิ์ชีวิตคนเรามีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังคำพระเขาว่าเอาไว้ พฤกษพกาสร กรีบกุญชรอันปลดปลงเดียว ถ้าโยมตอบธรรมะอาตมาได้ อาตมาจะยกชีวิตแม่ชีให้กับโยม พุทธังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ธัมมังอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
หลวงพี่มีเรื่องเหรอผมมาช่วยแล้วพี่
ไป ไปซะพอลล่าไป ไปมาร์กหน้าและนอนไป ใหญ่กว่าเดิมอีก สังคังเลยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
ไม่ใช่ข้างไข่เหรอ ตุ๊ด เป็นพระเป็น รอด้วยพอลละ เดี๋ยวก่อนโยมหยุด หยุดก่อน